เชื่อว่าคนรักสัตว์เลี้ยงทุกคนเนี่ย เรื่องความสะอาดของเพื่อนสี่ขาของเรานี่น่าจะเป็นเรื่องสำคัญอันดับต้นๆเลยใช่ไหมครับ แต่เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ คือสถานการณ์ที่การอาบน้ำแบบปกติมันทำไม่ได้ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ วันนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่ามีนวัตกรรมที่น่าสนใจตัวหนึ่งที่เรียกว่า Dry Foam มันอาจจะเข้ามาเปลี่ยนวิธีที่เราดูแลความสะอาดของน้องๆไปเลยก็ได้นะครับ
ใช่เลยครับคำถามคลาสสิกที่ทำเอาเจ้าของหลายคนกุมขมับเลย จะทำความสะอาดน้องหมาน้องแมวที่เปียกน้ำไม่ได้ยังไงดี คือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ มันเป็นปัญหาใหญ่จริง ๆ นะ ที่เราต้องการทางออกที่แบบเอ่อต้องปลอดภัยแล้วก็ต้องใช้ได้ผลด้วย
ลองนึกภาพตามกันนะครับ อย่างเช่น น้องที่เพิ่งไปผ่าตัดมา หรือว่าเพิ่งฉีดวัคซีน แผลยังห้ามโดนน้ำใช่ไหมครับ หรือบางตัวที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ มีแผลอยู่แล้ว หรือโอ้โห บางตัวนี่กลัวน้ำสุดๆเลย แค่เห็นน้ำก็วิ่งแล้ว หรือจะเป็นน้องๆที่อายุเยอะแล้ว การจะจับอาบน้ำทีหนึ่งนี่เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็นะ เวลาเดินทางต้องการทำความสะอาดแบบเร็วๆด่วนๆสถานการณ์ทั้งหมดเนี้ยคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงน่าจะเข้าใจกันดีเลยล่ะครับ
และจากปัญหาที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยแหละครับ มันเลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมการอาบแห้งที่เอ่อน่าสนใจมากๆตัวหนึ่งเลย คือมันไม่ได้แค่มาช่วยแก้ปัญหานะครับ แต่ว่ายังเจ๋งขนาดที่ได้รับรางวัลการันตีคุณภาพจากประเทศญี่ปุ่นมาด้วย และนี่ก็คือ Dry Foam ครับ มันคือนวัตกรรมที่เรียกว่า Nano Gel แต่ออกมาในรูปแบบของโฟมนุ่มๆนะครับ หน้าที่ของมันก็คือใช้ทำความสะอาดแทนการอาบน้ำไปเลย ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สถานการณ์ที่เราเพิ่งคุยกันไปเป๊ะๆเลยครับ
แล้วที่บอกว่าไม่ธรรมดาเนี่ย เพราะว่าเจ้า Dry Foam ตัวนี้ไปคว้ารางวัลเหรียญทองมาจากงาน Japan Design Idea and Invention Expo เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ คือมันแปลว่าอะไร แปลว่านี่ไม่ใช่แค่โฟมอาบแห้งทั่วไปนะ แต่มันเป็นนวัตกรรมที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกเลย ทั้งในเรื่องของไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ประสิทธิภาพด้วยครับ
เอาล่ะ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่า ว่าเบื้องหลังความสะอาดเนี่ยมันมีวิทยาศาสตร์อะไรซ่อนอยู่ อะไรที่ทำให้โฟมตัวนี้มันทำงานได้ดีขนาดนั้นกันนะ ซึ่งหัวใจหลักของมันเลยนะครับ อยู่ที่เทคโนโลยีแบบ dual action หรือว่าทำงาน สอง อย่างพร้อมกัน ที่มันทำงานร่วมกันได้แบบน่าทึ่งมากครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในโฟมขวดเดียวเนี่ยมีเทคโนโลยีหลักๆ อยู่ สอง ตัวทำงานด้วยกัน ตัวแรกเลยคือ HydroNanoGel ตัวนี้เปรียบเหมือนเป็นเครื่องยนต์ทำความสะอาดเลยครับ มันเป็นนาโนเจลสูตรน้ำนะที่จะเข้าไปดึงเอาพวกคราบสกปรกความมันออกมาจากขนและผิวหนัง โดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำล้างเลย ที่สำคัญคือมันแห้งเร็วมาก แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยครับ ส่วนตัวที่ สอง เรียกว่า EcoGuard Plus ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันครับ มันเป็นอนุภาคนาโนแบบออร์แกนิก ที่จะคอยช่วยยับยั้งเชื้อโรคต่างๆ แล้วก็ปกป้องผิวหนังของน้องๆไปในตัว แล้วไอ้เจ้าเกราะป้องกันที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้มาเล่น ๆ นะครับ เพราะว่าเทคโนโลยี EcoGuard Plus เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้พุ่งเป้าไปจัดการกับเชื้อโรคตัวร้ายๆ ที่เป็นต้นเหตุของโรคผิวหนังเลย ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราอย่างมาลาซีเซีย หรือแบคทีเรียอย่าง Staphylococcus แล้วก็ Pseudomonas คือการมีเกราะตัวนี้อยู่ก็เหมือนกับเราช่วยลดความเสี่ยงเรื่องปัญหาผิวหนังที่จะตามมาได้อีกชั้นหนึ่งเลยครับ
แน่นอนครับว่าเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องอ่อนโยนด้วย ซึ่งส่วนผสมของเขาเนี่ยคิดมาดีมากเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวทำความสะอาดก็เลือกใช้สารสกัดจากพืช ที่มันจะช่วยดึงสิ่งสกปรกออกไปแบบนุ่มนวลมากๆ แล้วก็มีสารที่ช่วยให้เกิดฟองที่เนื้อนุ่ม ไม่ทำให้ระคายเคืองเลย ยังไม่พอนะครับ ยังมีส่วนผสมที่ช่วยบำรุงให้ขนนุ่มสลวย ไม่พันกัน แล้วก็มีตัวที่ให้ความชุ่มชื้นช่วยปลอบประโลมผิวไปด้วยในตัว คือครบเครื่องเลยครับ
โอเค พอจะเห็นภาพเทคโนโลยีกับส่วนผสมกันไปแล้วนะ ทีนี้คำถามต่อมาคือ แล้วมันใช้ยังไงล่ะ จะยุ่งยากไหม บอกเลยครับว่าง่ายมากๆ สามารถทำได้เป็นประจำเลย เพื่อให้น้องๆของเราสะอาดอยู่เสมอครับ
วิธีใช้เนี่ยง่ายแบบง่ายจริง ๆ ครับ มีแค่ สาม step เท่านั้นเอง หนึ่ง. ปั๊มโฟมออกมาบนมือเรา สอง. ลูบไล้แล้วก็นวดเบาๆให้ทั่วตัวน้องหมาน้องแมวเลยครับ และ สาม. เอาผ้าสะอาดๆแห้งๆ มาเช็ดโฟมส่วนเกินกับคราบสกปรกออก แค่นี้เลย จบ ที่เด็ดที่สุดคือไม่ต้องล้างน้ำออกเลยนะครับ สะดวกสุดๆ
อ่ะ มาถึงเรื่องกลิ่นกันบ้าง เขามีให้เลือก สอง แบบ สอง สไตล์เลยแหละครับ แบบแรกจะเป็นกลิ่นแนวธรรมชาติบำบัดหน่อยๆ เป็นกลิ่นจากน้ำมันหอมระเหยของลาเวนเดอร์กับคาโมไมล์ซึ่งเขามีวิจัยด้วยนะ ว่ากลิ่นแนวนี้ช่วยให้น้องหมาสงบลงได้จริงๆครับ แต่อันนี้ย้ำนิดนึงว่าเหมาะกับน้องหมาเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกกลิ่นหนึ่งเป็นกลิ่นยอดฮิตเลยครับ กลิ่นแป้งเด็ก หอมสะอาดสะอาดให้ความรู้สึกสดชื่น กลิ่นนี้จะติดทนนานกว่า แล้วก็ใช้ได้ทั้งกับน้องหมาและน้องแมวเลยครับ
แล้วคำถามคือ Dry Foam เนี่ยเหมาะกับสัตว์เลี้ยงแบบไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า ถ้าให้สรุปง่ายๆเลยก็คือ มันเป็นทางออกที่perfect มากๆสำหรับสถานการณ์ที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนเป็นพิเศษครับ
ถ้าจะให้list ออกมาเลยนะครับ ก็จะเหมาะมากๆกับน้องๆที่อยู่ในช่วงพักฟื้นหลังผ่าตัด น้องที่กำลังป่วยร่างกายไม่แข็งแรง น้องที่ผิวแพ้ง่ายเสี่ยงติดเชื้อบ่อยๆ หรือน้องที่กลัวน้ำแบบสุดๆไปเลย รวมถึงน้องๆที่อายุเยอะแล้วที่การอาบน้ำเป็นเรื่องลำบากอ้อแล้วก็ยังเหมาะกับการทำความสะอาดเฉพาะจุดแบบด่วนๆด้วยนะครับ แน่นอนว่า เรื่องที่สำคัญที่สุดเลยหนีไม่พ้นเรื่องความปลอดภัยและความสบายใจของทั้งคนใช้ แล้วก็ตัวน้องๆเองใช่ไหมครับ ซึ่งสูตรของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งเลย
แล้วอะไรที่ทำให้เรามั่นใจในความอ่อนโยนของมันได้บ้าง อย่างแรกเลยคือค่า พี เอช ครับ เขาปรับมาให้สมดุลกับผิวของน้องๆพอดีเลย คืออยู่ที่ประมาณ หกจุดศูนย์ ครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ เขาไม่มีสารเคมีที่หลายคนกังวลกัน ไม่ว่าจะเป็น เอส แอล เอส เอส แอล อี เอส ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีซิลิโคนด้วยครับ ซึ่งสโลแกนของเขาเนี่ยก็สรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้ดีที่สุดเลยครับ สะอาด สงบ และปลอดภัย สามคำนี้แหละครับคือหัวใจของนวัตกรรมนี้เลย ที่ออกแบบมาเพื่อสัตว์เลี้ยงที่ต้องการการดูแลที่อ่อนโยนเป็นพิเศษจริง ๆ และทั้งหมดที่เราได้ดูกันมาวันนี้นะครับ มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า นวัตกรรมแบบนี้แหละจะกลายมาเป็นอนาคตของการดูแลความสะอาดให้กับน้องๆ ที่ต้องการความใส่ใจแบบพิเศษพิเศษหรือเปล่า ก็นับว่าเป็นอีกก้าวที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับสำหรับวงการผลิตภัณฑ์เพื่อสัตว์เลี้ยง